เอาเด็กๆเด็กๆโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับที่ณปทุมคาเฟ่ สายสามสี่เจ็ดนะครับ วิวสวยมาก บรรยากาศก็จะมีที่นั่งนะครับกินอาหารรับประทานครับ พวกกาแฟนะครับ วิวสวยๆ
ณปทุมคาเฟ่
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ณปทุมคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งรถไฟกันเราจะไป ชมบรรยากาศณคาเฟ่กันนะครับไปเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะ วันนี้เจอ อะไรนะ
มาณ
ประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวเขาจะแนะนำ ที่เที่ยว ปทุมนะครับที่เนี่ยณปทุมคาเฟ่นะครับนั่งรถไฟยาวๆนะฮะ เดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมนั่งชมวิวนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะดูวิวสวยไหม
สองรอบครับ วิวทุ่งนาครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
ณปทุมคาเฟ่
กำลังหว่านข้าวเขียวๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปสักหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้คุณผู้ชม ชมวิวกันนะครับ
ตอนนี้เราเริ่มออกจากสถานีแล้วนะครับเรากำลังจะนั่งชมวิวกัน ดูเด็กๆเด้มีความสุขไหมยกมือเด้
ดีครับเด็กๆครับ ได้ไปกับเด็กๆโบกมือเลยครับเด็กๆ
โบกมือเด้โบกมือ <laughs> โบกมือให้ยายด้วย โบกมือให้ยายด้วยเอ๊ะ
ตรงนู้นก็เป็น
บรรยากาศก็จะมีที่นั่งนะครับกินอาหารรับประทานครับ พวกกาแฟนะครับ วิวสวยๆตอนนี้กำลัง ถ้ามีข้าว เยอะก็จะสวยงามมากขึ้นตอนนี้เขาได้เกี่ยวข้าวแล้วทำนาใหม่ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ ตอนนี้เราดูชมวิวครับ ชมวิวโดยรอบณปทุมคาเฟ่
เด็กๆโบกมือหน่อยนั่งรถไฟสนุกไหม เข้าโค้งแล้วรถไฟเข้าโค้งแล้วครับโอ้ดี <laughs>
มุมสวยมาก แต่ถ้ามีท้องนาจะสวยมากเลย ท้องนาข้าวเขียวขจี
นี่คือณปทุมคาเฟ่นะครับ รถไฟ รอบละ หกสิบบาทต่อคนนะครับ เด็กก็หกสิบเหรอ
เด็กก็หกสิบ
ครับ
รอบละหกสิบบาท
เด็กก็หกสิบผู้ใหญ่ก็หกสิบครับต่อรอบ นี่ก็เป็นทุ่งนาบริเวณรอบๆนะครับกำลัง หว่านข้าวกำลังขึ้นมาเลยนะครับ
โหถ้าโต ถ้าข้าวสูงใหญ่ก็จะสวยงามมาก เป็นไงมั่ง เด็กๆเป็นไงมั่งดูกล้องหน่อยเร็ว ปูนปูน
ปูนปูนณปทุมคาเฟ่ ว่างๆก็เที่ยวกันได้นะครับ
พลอยเพชร พลอยเพชร Happy Day ครับวันอาทิตย์ <laughs> เอาเด็กๆเด็กๆโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
อย่างร้อนเลยครับสมวงงอกโอ้โห
วันนี้มาเที่ยวกันนะครับ <laughs> ยิ้มไปยิ้มไป <laughs> วิวสวยมาก ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ ที่ณปทุมคาเฟ่ สายสามสี่เจ็ดนะครับ Pathum Thani
นี่ดูวิวบ้างครับดูวิวบ้างครับ
วัน วันวัน ถ่ายไม่ติดวะ
หาแล้ว
รอบละสิบห้าบาทรอบละสามสิบบาท <laughs> สองรอบก็ หกสิบบาทพอดีครับ
รอบละสามสิบบาท
รอบละสามสิบบาท
ต่อคน
ได้สองรอบ
ตอนนี้ก็เป็นสะพานนะครับสะพานนี่
สะพานมาถ่ายรูปได้
เดิน เดินมาถ่ายรูปนะ
ใช่สวย ถ้ามีข้าวสูงนะจะสวยมาก ข้าวสูงเขียว ก็จะอยู่ติดสายสามสี่เจ็ดนะครับ Pathum Thani ไป ไปทางสุรปาชีพบางไทร
ชมวิวครับนั่งรถไฟชมวิวนะครับณปทุมคาเฟ่ เข้าสถานีแล้วครับเข้าส้ถานีแล้ว
หมดรอบแล ว
รถไฟทัวร์ทุ่งนาณ ปทุมคาเฟ่ครับ
วันนี้ก็พาทุกท่านเที่ยวนั่งรถไฟณปทุมคาเฟ่นะครับจังหวัด Pathum Thani สายสามสี่เจ็ด วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเราก็กล่าวคำลานะครับดูรถไฟเลย
นี่ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ seenothing ขอกล่าวความว่า สวัสดีครับ